10 ธุรกิจเสือนอนกินสร้าง Passive Income ปี 2567 หรือปี 2024 มีอะไรบ้าง คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูว่าธุรกิจเสือนอนกินในปีนี้มีอะไรบ้างนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับ ใครกดติดตามขอให้รวยขอให้รวยครับ และคนที่กดกระดิ่งด้วยขอให้มีเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับ การสร้างรายได้แบบ Passive Income หรือรายได้ที่ได้มาโดยไม่ต้องทำงานอย่างหนักนั้นเป็นเป้าหมายของหลายๆคนในการสร้างความมั่งคั่งและอิสรภาพทางด้านการเงินครับ ในปี 2024 นี้ครับ มีหลายวิธีที่คุณสามารถสร้าง Passive Income เป็นเสือนอนกินได้ ต่อไปนี้เป็น 10 ธุรกิจเสือนอนกินในปี 2567 ครับ ข้อที่ 1 ครับ การเปิดร้านขาย Dropship ครับ ร้านค้า Dropship เป็นวิธีที่ดีในการสร้างรายได้โดยไม่ต้องมีการจัดการสินค้าเองครับ คุณเพียงแค่ต้องสร้างร้านค้าออนไลน์และเลือกสินค้าที่ต้องการนำมาขายนะครับ การเริ่มต้นก็ไม่ได้ยากครับ ก็แค่เปิดร้านออนไลน์บนแพลตฟอร์มเช่นตัว Shopify นะครับ และมีการเลือกผลิตภัณฑ์จากซัพพลายเออร์ที่ให้บริการ Dropship นะครับ รายได้ครับก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของการขายและกำไรต่อชิ้นครับ รายได้เฉลี่ยครับก็อยู่สักประมาณ 15,000 นะถึงประมาณ 60,000 บาทต่อเดือนก็ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ 2 ครับ เปิดร้านค้าขาย Print on Demand นะครับ หากคุณเป็นกลุ่มศิลปินหรือเป็นนักออกแบบ คุณก็สามารถสร้างรายได้จากการขายสินค้าที่มีการพิมพ์ลวดลายตามความต้องการของลูกค้า เช่น เสื้อยืด โปสเตอร์ หรือหนังสือ การเริ่มต้นครับ ก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ แล้วก็จับมือกับซัพพลายเออร์ในการที่จะ Print on Demand เพื่อผลิตและจำหน่ายสินค้าของเราครับ รายได้ครับก็ขึ้นอยู่กับแบบเนาะแล้วก็แนวทางการทำการตลาดครับ รายได้เฉลี่ยก็อยู่สักประมาณ 15,000 นะครับ ถึงสักประมาณ 90,000 บาทต่อเดือนครับ และธุรกิจที่ 3 ก็คือการขายสินค้าดิจิทัลนะครับ สินค้าดิจิทัลเช่น หนังสือ อีบุ๊ก หนังสือที่เป็นตัว PDF นะครับ สามารถสร้างรายได้ที่ดีเนื่องจากมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำและสามารถขายได้ซ้ำแบบไม่จำกัดอีกด้วยนะครับ วิธีการเริ่มต้นก็สร้างสินค้าดิจิทัลเช่น อีบุ๊ก นะครับ หรือในส่วนของที่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ ขายในเรื่องของตัวแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ รายได้ครับก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพและความต้องการของตลาดนะครับ รายได้เฉลี่ยครับก็อยู่สักประมาณ 9,000 นะ ประมาณ 10,000 นะ ประมาณ 10,000 ถึงประมาณ 14,000 บาทต่อเดือนนะครับ อาชีพที่ 4 ครับนั่นก็คือการสอนคอร์สออนไลน์นั่นเองนะครับการสร้างและขายคอร์สออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยเป็นวิธีที่ดีนะครับในการจะแบ่งปันความรู้แล้วก็ทักษะที่คุณมีครับและสามารถสร้างรายได้ไปในขณะเดียวกันด้วยนะครับการเริ่มต้นครับก็การสร้างคอร์สแล้วก็เผยแพร่ในแพลตฟอร์มนะครับเช่น Udemy นะครับ Teachable นะครับ หรือ Skillane นะครับรายได้ก็ขึ้นอยู่กับความนิยมของคอร์สครับรายได้เฉลี่ยครับอยู่สักประมาณ 7-8 พันนะถึงประมาณ 150,000 บาทต่อเดือนนะขึ้นอยู่กับความนิยมของคอร์สของเราด้วยนะครับ อาชีพที่ 5 ครับนั่นคือการเริ่มต้นเป็นบล็อกเกอร์ครับการเขียนบล็อก ครับสามารถสร้างรายได้ผ่านการขายสินค้าพันธมิตรหรือ Affiliate นั่นเองนะครับโพสต์ที่ได้รับการสนับสนุนหรือการขายสินค้าของคุณเอง การสร้างบล็อกครับเริ่มต้นง่ายๆครับเพียงแค่คุณสร้างบล็อกแล้วก็เขียนเนื้อหาที่น่าสนใจใช้ SEO แล้วก็โซเชียลเพื่อดึงดูดให้คนมาอ่านนะครับรายได้ครับอาจจะได้จากการค่าโฆษณาครับค่าตลาดลักษณะของที่เป็น Affiliate นะครับและการขายสินค้าครับรายได้เฉลี่ยเนี่ยอยู่สักประมาณ 5,000 ถึงประมาณ 60,000 บาทต่อเดือนนะครับ อาชีพที่ 6 ครับนั่นก็คือการขายสินค้าที่เป็นลักษณะของตัว handmade นั่นเองนะครับการขายสินค้าที่ทำด้วยมือหรือตัว handmade ครับขายผ่านเช่น Etsy นะครับหรือ Amazon Handmade นะสามารถสร้างรายได้ได้ดีนะฮะเริ่มต้นครับคุณก็สร้างสินค้าที่เป็น handmade นะครับแล้วขายแพลตฟอร์มที่ว่ามาก็คือตัว Etsy และตัว Amazon นะครับ รายได้ครับก็ขึ้นอยู่กับเอกลักษณ์และก็คุณภาพของสินค้ารายได้เฉลี่ยครับอาจอยู่สักประมาณ 7-8 พันครับถึงประมาณ 120,000 บาทต่อเดือน อาชีพที่ 7 ครับ ทำการตลาดแบบ Affiliate Marketing หรือการตลาดแบบพันธมิตรครับการแนะนำผลิตภัณฑ์หรือบริการ แล้วรับค่าคอมนะครับซึ่งก็รับจากการผ่านลิงก์นั่นเองนะครับหรือการเป็นนายหน้าออนไลน์นะครับการเริ่มต้นครับก็เลือกผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ต้องการโปรโมทครับและใช้ช่องทางออนไลน์เพื่อเผยแพร่ผ่านลิงก์ของตัว Affiliate หรือของพันธมิตรนั่นเองนะครับรายได้ขึ้นอยู่กับจำนวนการขายที่เกิดจากลิงก์ของคุณครับเฉลี่ยแล้วก็อยู่สักประมาณ 5,000 ถึงประมาณ 60,000 บาทต่อเดือนนะครับหรือบางคนบางท่านก็อาจจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับ อาชีพที่ 8 นั่นคือการขายภาพในสต็อกออนไลน์นะครับหากคุณมีความสามารถในการถ่ายภาพคุณสามารถขายภาพถ่ายของคุณผ่านเว็บไซต์สต็อกภาพเช่น Shutterstock นะครับหรือ iStock นะครับการเริ่มต้นก็ไม่ยากครับถ่ายภาพแล้วก็อัปโหลดไปยังเว็บไซต์ดังกล่าวนะครับรายได้ก็อยู่สักประมาณ 1,000 นะครับถึงประมาณ 15,000 โดยประมาณนะครับอาชีพที่ 9 ครับนั่นก็คือการเป็นอินฟลูเอนเซอร์บนโลกโซเชียลนะครับการสร้างชุมชนบนโลกโซเชียลครับ และการทำงานร่วมกับแบรนด์สามารถสร้างรายได้ผ่านการโปรโมทผลิตภัณฑ์และก็สินค้าของคุณเองเริ่มต้นครับก็คือการสร้างและก็พัฒนาชุมชนของคุณให้เติบโตนะครับและ ก็เน้นย้ำครับในการที่จะสร้างพันธมิตรร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆนะครับรายได้ก็อาจจะอยู่สักประมาณ 7-8 พันถึงประมาณ 150,000 บาท ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้ติดตามนะครับและอาชีพที่ 10 นั่นก็คือการซื้อสินทรัพย์หรือซื้อทรัพย์สินมาทำให้เขาเช่านะครับการลงทุนในอสังหาครับและให้เช่าเป็นหนึ่งวิธีที่สร้าง Passive Income ในระยะยาวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราจำเป็นต้องมีเงินลงทุนในการที่จะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์มาเพื่อให้เขาเช่านะครับรายได้ก็ขึ้นอยู่กับตลาดแล้วก็ทำเลครับรายได้เฉลี่ยก็อยู่สักประมาณ 15,000 ถึงประมาณ 300,000 บาทต่อเดือนนะครับการสร้าง Passive Income หรือการเป็นเสือนอนกินเนี่ยก็คงต้องบอกว่าต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้ความพยายามในช่วงแรกนะครับแต่เมื่อธุรกิจคุณเริ่มเติบโตมันสามารถสร้างรายได้ที่ยั่งยืนและสร้างความมั่นคงได้ในระยะยาวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับควรทำวิจัยและก็วางแผนอย่างรอบคอบก่อนที่จะเริ่มต้นใดๆนะครับท่านลองนำดู 10 อาชีพนี้ครับว่าท่านเหมาะกับอาชีพไหนนะครับและก็ลองไปทำดูและขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับใครกดติดตามขอให้รวยขอให้รวยครับใครกดกระดิ่งด้วยขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านครับ